ตอนที่ แปดสิบหก ชื่อตอนว่า เพกาซัส หยกฟ้า นกอินทรีเพลิงสีแดง เดินทางด้วยความเร็วสูง และมาถึงเมืองเรดบัตอย่างรวดเร็ว หลินหยวนยืนอยู่บนหลังของนกอินทรีเพลิงสีแดง แต่เขามองไม่เห็นมุมมองทั้งหมดของเมืองเรดบัต มันแสดงให้เห็นว่าเมืองเรดบัตนั้นใหญ่แค่ไหน นกอินทรีเพลิงสีแดงไม่ได้ลงจอดในพื้นที่ที่เมืองเรดบัตสงวนไว้โดยเฉพาะสำหรับการบินขึ้นไปบนบก แต่มันบินตรงไปยังที่อยู่อาศัยของขุนนางในเมือง และลงจอดที่บันไดหินปูนด้านนอก ท่านหลินหยวน โปรดตามผมมา นายหญิงหลิงเซียวกำลังรอท่านอยู่ คำพูดนี้ทำให้หลินหยวนเลิกคิ้ว เมื่อหลิงหวู่ติดต่อกับหลินหยวนเขาก็มุ่งหน้าไปยังบ้านพักผู้ว่าการแคว้นเซียเกือบจะทันที ดังนั้นแม้ว่าหลิงเซียวจะรอคอยมาสักพักแล้ว แต่ก็ไม่ใช่เพราะหลินหยวนมาสาย เป็นเพราะความจริงที่ว่าหลิงหวู่รู้สึกว่าหลิงเซียวต้องการพบหลินหยวนอย่างเร่งด่วน เนื่องจากหลินหยวนไม่สามารถคิดหาเหตุผลได้ เขาจึงวางความคิดเอาไว้ก่อน ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อเขาเห็นนายหญิงหลิงเซียว เขาอาจจะได้รับคำตอบจากเธอก็ได้ หลังจากเดินตามหลิงหวู่เข้าไปในห้องโถงใหญ่ของบ้านพักขุนนางในเมือง มีเพียงหลิงเซียวอยู่ในนั้นคนเดียว เมื่อหลิงหวู่แจ้งหลิงเซียวว่าเขาพาหลินหยวนมายังที่นี่ เขาก็ขอตัวไปจัดการงานอื่นๆของเขา เมื่อหลิงเซียวมองไปยังหลินหยวน ใบหน้าของเธอปราศจากอารมณ์ใดๆ แต่หลินหยวนก็สามารถรับรู้ได้ถึงอารมณ์ที่มีความสุขจากการกระทำของเธอ มันต้องเป็นการเดินทางที่เหนื่อยยาก ทานอาหารกลางวันแบบสบายๆกับฉัน แล้วฉันจะพาคุณไปที่เมืองหลวงในช่วงบ่าย หลังจากที่เขาได้ยินคำสองคำว่าเมืองหลวง หลินหยวนรู้สึกราวกับว่าเขาต้องไขข้อสงสัยของตัวเองเสียก่อน ดูเหมือนว่าประโยชน์ที่แม้แต่ผู้อาวุโสหนิงยังต้องรู้สึกอิจฉาจะต้องอยู่ในเมืองหลวง ผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับเหล่าปรมาจารย์นักสร้างในเมืองหลวง และแม้แต่ปรมาจารย์นักสร้างระดับสี่อย่างผู้อาวุโสหนิงก็ยังอิจฉา มันอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีอำนาจทั้งสามหรือเปล่า นายหญิง ผมไม่ได้เหนื่อย ผมขอทราบได้ไหมว่าทำไมเราจะต้องไปเมืองหลวงกัน หลิงเซียวลังเลอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า จักรพรรดินีแห่งจันทราปรารถนาที่จะพบคุณ ไม่มีคำอธิบายอื่นใด แต่เดิมในกรณีที่หลินหยวนไม่ได้ถามหลิงเซียว หลิงเซียวก็ไม่ได้วางแผนที่จะพูดอะไรเพิ่มเติม และก็จะพาหลินหยวนไปหาจักรพรรดินีแห่งจันทรา สำหรับจักรพรรดินีแห่งจันทรา มีแผนที่จะรับศิษย์หลิงเซียวก็รู้เรื่องนี้ แต่เธอจะไม่เปิดเผยเรื่องนี้กับหลินหยวน หลิงเซียวหวังเป็นอย่างยิ่งว่าศิษย์ของจักรพรรดินีแห่งจันทราจะมาจากเมืองเรดบัตและการกล่าวถึงเรื่องนี้อาจจะเป็นการแจ้งให้หลินหยวนทราบล่วงหน้า เพื่อให้ได้ทำงานได้ดีล่วงหน้า อย่างไรก็ตาม หลิงเซียวไม่กล้าพูดมากเกินไป การอยู่เงียบๆเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หลินหยวนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาเดาถูก ดูเหมือนว่า ประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่ผู้อาวุโสหนิงกล่าวถึงนั้น เกี่ยวข้องกับจักรพรรดินีแห่งจันทรา หลิงเซียวสังเกตหลินหยวนและพูดว่า หลังอาหารไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้า ฉันจะขอให้ใครบางคนเตรียมเสื้อผ้าให้กับคุณ เมื่อพบกับจักรพรรดินีแห่งจันทรา นายจะต้องไม่ขาดมารยาท หลินหยวนก็รู้สึกตัวว่าเขานั้นโดนรังเกียจ เขามองไปยังกางเกงยีนที่สีซีดหลังจากการซักและเสื้อเชิ้ตแขนสั้น ก่อนที่จะมองไปยังดวงตาของหลิงเซียวอีกครั้ง หลินหยวนสามารถมั่นใจได้เลยว่าหลิงเซียวไม่ชอบสิ่งนี้ หลิงเซียวเรียกหาเจ้าหน้าที่ทั้งสองคน พวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่บ้านพักของเจ้านายของเมือง และเธอก็สั่งให้พวกเขาพาหลินหยวนไปอาบน้ำและทำการเปลี่ยนเสื้อผ้า หลังจากที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เมื่อหลิงเซียวเห็นหลินหยวนอีกครั้ง ดวงตาของเธอก็สว่างขึ้น เธอเลือกเสื้อผ้าจิตวิญญาณที่สอดคล้องกับบรรทัดฐานของสังคม เสื้อผ้าจิตวิญญาณสีดำมีลวดลายที่มืด พร้อมกับขอบที่เหมาะสมและพื้นผิวด้าน และมีการประดับตกแต่งโลหะที่เรียบง่าย เมื่อหลินหยวนสวมใส่ชุดจิตวิญญาณที่เรียบง่าย แม้กระทั่งหลิงเซียวก็ยังพึมพำออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ความงามในที่สูงเหมือนหยก ในขณะที่ชายรูปงามไม่มีใครเทียบได้ ชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มที่มีความหล่อเหลาและสดใสเท่านั้น แต่ยังมีความสงบอีกด้วย นี่คือคุณภาพและออร่าที่หลินหยวนสวมใส่ แต่มันก็เป็นความลับ เมื่อออร่าที่ถูกซ่อนอยู่ถูกปล่อยออกมา มันได้เพิ่มความรู้สึกของความเป็นชายชาตรีให้กับหลินหยวน อาหารกลางวันที่หลินหยวนกินไม่ได้เรียบง่าย มันเป็นตารางเต็มแปดหลักสูตร และพวกเขามีไว้สำหรับตัวเขาเองและหลิงเซียวเท่านั้น ในบรรดาอาหารส่วนใหญ่ใช้ส่วนผสมจากเฟย์ระดับโกล อาหารมื้อนี้ทำให้หลินหยวนเข้าใจความหมายของคำว่าร่ำรวยและหรูหรา อาหารทั้งหมดนี้เหมือนกับการทานเฟย์ระดับโกลครึ่งหนึ่งซึ่งมีราคาเกือบหมื่นเรเดียนดอลลาร์ อย่างไรก็ตามหลังจากบริโภคอาหารอันโอชะเหล่านี้ ลินหยวนมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งว่าจิตวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาหารที่ถูกปรุงด้วยส่วนผสมแห่งจิตวิญญาณระดับโกลมีผล ค่อยๆเพิ่มการบ่มเพาะของคนคนหนึ่งจริงๆ เมื่อเห็นลินหยวนใกล้จะเสร็จแล้ว ลิงเซียวก็พูดกับพ่อบ้านที่อยู่ข้างหลังเธอว่า ไปเตรียมนมแร่จิตวิญญาณส่วนหนึ่ง แล้วนำไปทำเป็นขนมบำรุงผิวสองชั้นสำหรับลินหยวน แร่จิตวิญญาณเป็นเฟระดับแพลทินัม และมีการกล่าวกันว่า นมของมันมีผลอย่างมากในการเสริมสร้างกระดูก คิดว่าจะใช้ทำขนมนมสองชั้นได้จริงๆ หลังจากกินอาหารมื้อนี้หลินหยวนเข้าใจว่าการบ่มเพาะของคนคนหนึ่งก็เป็นเหมือนกับการกลิ้งหิมะ เป็นเรื่องยากมากที่จะม้วนก้อนหิมะขนาดเล็กให้กลายเป็นก้อนหิมะขนาดใหญ่ ถ้าใครใช้แรงมากเกินไป ตรงกลางก้อนหิมะก็จะกระจายออก อย่างไรก็ตามเมื่อก้อนหิมะขนาดเล็กกลายเป็นก้อนหิมะขนาดใหญ่ ไม่ว่ามันจะกลิ้งบนพื้นอย่างไร ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่ามันจะกระจัดกระจาย แต่คงยากที่จะรู้สึกว่าขนาดของก้อนหิมะใหญ่ขึ้น ดังนั้นเพื่อที่จะทำให้ก้อนหิมะมีขนาดใหญ่ขึ้น เราต้องไม่พลาดหิมะแล้วหลอมรวมเข้ากับก้อนหิมะ นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณระดับสูง ใช้โภชนาการอาหาร เพื่อสนับสนุนการบ่มเพาะของพวกเขา เมื่อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของจิตวิญญาณและกระดูก ลินหยวนก็อดคิดไม่ได้ว่าเขายังสามารถซื้ออาหารที่ทำจากวัตถุดิบจิตวิญญาณระดับบรอนซ์ได้ ในระดับความเป็นจริง เขายังสามารถจ่ายค่าอาหารเป็นครั้งคราว ซึ่งทำด้วยส่วนผสมทางจิตวิญญาณของเฟย์ระดับซิลเวอร์ ฉันควรจะซื้ออาหารให้กับจือฉีกับตัวเองดีหรือเปล่า หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้ว หลินเซียวได้เรียกเฟยออกมาทางอากาศ ลินหยวนมองไปยังม้าวิญญาณตัวหนึ่งที่มีเขาสีขาวเหมือนกับหยกสีน้ำเงิน และมันก็ยังมีปีกขาวขนาดยักษ์คู่หนึ่งที่มีอัญมณีสีน้ำเงินเป็นจุดๆ มันดูนุ่มนวลและสง่างาม เมื่อใช้ทักษะ True Data ลินหยวนก็พบว่าม้าที่สง่างามตัวนี้เป็นเฟยระดับไดมอนด์สายพันธุ์แฟนตาซี เพกาซัสหยกฟ้า หลังจากขี่เพกาซัสหยกฟ้าไปพร้อมกับหลิงเซียว ลินหยวนไม่เคยคาดหวังว่าจะมีวันที่เขาสามารถขี่สายพันธุ์แฟนตาซีได้ เพกาซัสหยกฟ้ากระพือปีกและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาที่แหลมคมบนหัวของมัน เปล่งประกายสีฟ้าราวกับหยกในจินตนาการ ให้ความรู้สึกเหมือนทุ่งสีฟ้าที่ดวงอาทิตย์ทำให้หยกอุ่นขึ้น และทำให้เกิดเป็นสีสันที่งดงาม เพกาซัสหยกฟ้ากำลังบินด้วยความเร็วสูง และเมื่อลินหยวนมองลงไป เขารู้สึกว่าภูเขาทั้งหมดเป็นภาพที่เลือนราง ราวกับภาพลวงตา จะใช้เวลามากกว่าหนึ่งวันในการไปถึงเมืองหลวงจากเมืองเรดบัต เมื่อเดินทางด้วยเพกาซัสหยกฟ้า ในช่วงเวลานี้คุณสามารถพักผ่อนบนหลังม้าได้ ลินหยวนพยักหน้าอย่างเห็นด้วย เอ่อ นายหญิงหลิงเซียว ถ้าแม้แต่เพกาซัสหยกฟ้าก็ต้องใช้เวลาหนึ่งวันในการไปถึงเมืองหลวง แสดงว่าเมืองเรดบัตจะต้องอยู่ห่างไกลมากๆ ลินหยวนมองลงไปยังภูเขาลวงตา และอดไม่ได้ที่จะเดาะลิ้นของเขาอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เขาคร่ำครวญถึงความเร็วของเพกาซัสหยกฟ้า และตอนนี้เขากำลังคร่ำครวญที่ระยะห่างระหว่างเมืองเรดบัตและเมืองหลวง หรือน่าจะกล่าวได้ว่าเขาคร่ำครวญถึงขนาดของโลกนี้ ตอนที่ แปดสิบเจ็ด ชื่อตอนว่าการเปลี่ยนแปลงห้าครั้ง และสายพันธุ์แฟนตาซี หลิงเซียวมองไปยังภูเขาที่พวกเขาเดินผ่านไปราวกับภาพลวงตา และแสงที่ส่องสว่าง เมื่อเพคาซัสหยกฟ้ากระพือปีก เมืองเรดบัตไม่ถือว่าอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง ในบรรดา สามสิบสอง เมือง เมืองเรดบัตตั้งอยู่ทางตอนกลางถึงตอนใต้ และถือได้ว่าเป็นเมืองใหญ่ลำดับที่ สิบสี่ ที่ใกล้กับเมืองหลวง เมืองโครฟอร์ดอยู่ทางตอนเหนือสุด เมืองสกอตเฟรมอยู่ทางตอนใต้สุด และทิศตะวันตกเป็นเมืองที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำ ชื่อเมืองว่าดิเวลลิงพูล ถือได้ว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่มาก ด้วยความเร็วของเพคาซัสหยกฟ้า อาจจะต้องใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนในการเดินทาง ลิงเซียวไม่ได้พูดมากอยู่แล้ว แต่เธอเต็มใจที่จะให้คำอธิบายอย่างละเอียดกับลินหยวน หลังจากฟังคำอธิบายของลิงเซียว เขาก็รู้สึกว่าความรู้ทั้งหมดของหนังสือนั้นเป็นเพียงตัวเลข ตัวเลขไม่น่าตกใจ เหมือนกับตอนที่เขานั่งอยู่บนเฟสายพันธุ์แฟนตาซี เขาสัมผัสได้ถึงความเร็ว และใช้ความเร็วในการวัดระยะดินแดนอันกว้างใหญ่ของสหพันธ์เรเดียนซ์ ถ้าเราเดินทางข้ามน้ำ เวลาก็จะสั้นลงไม่ใช่หรอ ลินหยวนตระหนักว่าหลิงเซียวสั่งให้เพกาซัสหยกฟ้าเดินทางขึ้นเหนือไปทางบก แม้ว่าพวกเขาจะข้ามเขตน้ำก็จะอยู่เหนือแม่น้ำและทะเลสาบ แต่ไม่ใช่บริเวณทะเล หลิงเซียวใช้มือของเธอลูบคอไปยังเพกาซัสหยกฟ้าและหวีขนของมัน อย่างไรก็ตามการแสดงออกของเธอดูจริงจังมาก เมื่อคุณมีเฟย์ที่สามารถบินข้ามขอบฟ้าได้ บทเรียนแรกที่คุณต้องรู้ก็คือ คุณต้องไม่บินเหนือมหาสมุทร หลังจากจิตวิญญาณฉีตื่นขึ้น มหาสมุทรที่อนุญาตให้มนุษย์ล่าสัตว์ได้อย่างอิสระตอนนี้ จะกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นดินแดนที่กว้างขวางเพียงใด แต่ก็ครอบครองเพียงไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ ส่วนที่เหลืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือมหาสมุทร มหาสมุทรนั้นลึกเกินที่จะวัดได้ แม้แต่ในน่านน้ำชายฝั่งก็มีโอกาสมากที่จะได้พบกับเฟระดับโกลในป่า เฟประเภทปลาระดับโกลสามารถพลิกเรือประมงในทะเลได้อย่างง่ายดาย ในบางครั้งเฟระดับแพลทินัมมันสามารถปรากฏตัวที่น่านน้ำทางชายฝั่ง และมันก็อันตรายมาก แม้ว่ามันจะอยู่ในน่านน้ำของชายฝั่งก็ตาม และถ้าหากมีใครบินอยู่เหนือพื้นที่ทะเลและพบกับวาฬยักษ์ พวกเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บโดยบังเอิญจากเสาน้ำที่ปลาวาฬยักษ์พ่นออกมา หลังจากได้ยินน้ำเสียงจริงจังในคำพูดของหลิงเซียว หลินหยวนก็จดจำคำพูดของหลิงเซียวได้ทันที เขาอาจจะจำคำพูดนั้นได้ แต่เขาก็ยังถามว่า แล้วเฟย์ตัวนี้ไม่ได้เป็นไดมอนด์หรือแฟนตาซีหรอ หลิงเซียวหันกลับไปมองหลินหยวนด้วยใบหน้าที่สนใจ เธอไม่ได้คาดหวังว่าหลินหยวนจะรับรู้ได้อย่างทันทีว่าเพกาซัสหยกฟ้าตัวนี้ไม่ได้เป็นไดมอนด์หรือแฟนตาซี ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเห็นว่าเพกาซัสหยกฟ้าเป็นสายพันธุ์แฟนตาซี แต่เพื่อให้หลินหยวนเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย หลิงเซียวได้ถอนกลิ่นอายของเพกาซัสหยกฟ้าออกไปแล้ว หลินหยวนยังคงสามารถมองเห็นได้ว่าเพกาซัสหยกฟ้าเป็นสายพันธุ์แฟนตาซี อย่างไรก็ตามความรู้และประสบการณ์ระดับนี้ไม่ใช่สิ่งที่ปรมาจารย์นักสร้างขั้นสองจะมีได้ อย่างไรก็ตาม หลิงเซียวชื่นชมหลินหยวน และเธอก็ใช้น้ำเสียงที่ดูเข้มงวดเป็นพิเศษ น้ำเสียงที่จริงจังเป็นพิเศษนี้ทำให้หลินหยวนรู้สึกว่าขนทั่วร่างของเขานั้นลุกเกลียวขึ้นมา เนื่องจากว่ามีความเป็นไปได้ที่เฟย์ที่อยู่ในสายพันธุ์ในตำนานจะปรากฏตัวในทะเลลึกนะสิ สายพันธุ์ในตำนานอย่างนั้นหรอ ลินหยวนถามกลับ สายพันธุ์ในตำนานเป็นสิ่งที่ลินหยวนไม่เคยได้ยินมาก่อน ในความเป็นจริงไม่มีการกล่าวถึงข้อมูลใดๆบนเครือข่ายดวงดาว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคำว่าสายพันธุ์ในตำนาน เป็นคำที่ดูเหมือนว่าจะมีเวทมนต์ที่น่าตกใจ ใช่ สายพันธุ์ในตำนาน มันเป็นการดำรงอยู่ที่อยู่นอกเหนือจากสายพันธุ์เฟย์แฟนตาซี เมื่อเฟย์เข้าสู่คุณภาพระดับเลเจนด์และผสมผสานกับรูนจินตานุภาพที่สร้างขึ้นจากจินตานุภาพของโลก มันจะถูกเรียกว่าสายพันธุ์แฟนตาซี สายพันธุ์แฟนตาซีเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกเหนือขอบเขตวิทยาศาสตร์ไปแล้ว พวกเขาเหล่านั้นเป็นเฟย์ที่มีอยู่ในจินตนาการเท่านั้น สำหรับสายพันธุ์ในตำนาน คือการเปลี่ยนจินตนาการให้กลายเป็นตำนานที่สมจริง เมื่อไหร่ก็ตามที่เฟย์สายพันธุ์ในตำนานปรากฏขึ้น มันก็เหมือนกับตำนานใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น ตำนานและพลังเท่านั้นที่จะสร้างตำนานได้ เมื่อพูดถึงสายพันธุ์ในตำนานสายตาของหลิงเซียวก็เต็มไปด้วยความเคารพและคาดหวัง การสนทนานี้เป็นการเปิดประตูสู่โลกใบใหม่ให้กับหลินหยวน ก่อนหน้านี้เขาคิดมาเสมอเลยว่าสายพันธุ์เฟแฟนตาซีคือจุดสูงสุด หลินหยวนรู้ดีว่าปรมาจารย์นักสร้างสามารถพัฒนาฝีมือได้อย่างไร้ขีดจำกัด แต่เขาไม่คิดว่าจะมีสายพันธุ์ในตำนานเหนือกว่าสายพันธุ์แฟนตาซี หลิงเซียวมองไปยังสีหน้าที่ตกใจของหลินหยวน และคิดอย่างเงียบๆ ก็ยังไม่ถือว่าเร็วเกินไปที่ฉันจะพูดอย่างนี้ หากหลินหยวนกลายเป็นศิษย์ของจักรพรรดินีแห่งจันทรา หลินหยวนก็จะสามารถสัมผัสคำว่าตำนานได้อยู่แล้ว เพราะว่าจักรพรรดินีแห่งจันทรานั้นถือได้ว่าเป็นตำนานที่มีชีวิต หลินหยวน สายพันธุ์ในตำนานคือความลับของสหพันธ์เรเดียนส์ไม่มีการเผยแพร่ในเครือข่ายดวงดาว ดังนั้นคุณจะต้องไม่เปิดเผยมัน นอกเหนือจากนั้นคุณรู้จักสายพันธุ์แฟนตาซีที่แตกต่างกันหรือไม่ คำถามของหลิงเซียวก็เป็นสิ่งที่หลินหยวนไม่รู้เช่นกัน อย่างไรก็ตามคำถามเหล่านี้ได้กระตุ้นความกระหายที่ไม่รู้จักของหลินหยวน ผู้เยาว์คนนี้ไม่ทราบ ได้โปรดนายหญิงหลิงเซียวให้ความกระจ่างแก่ผมด้วย หลิงเซียวชี้ไปยังเพกาซัสหยกฟ้าและพูดว่าสำหรับเพกาซัสหยกฟ้าตัวนี้เป็นเฟสายพันธุ์แฟนตาซีที่มีการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ครั้งเดียว ระดับของสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณของสายพันธุ์แฟนตาซีนั้นเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแฟนตาซีห้าครั้ง การเปลี่ยนแปลงหนึ่งครั้งเท่ากับการก้าวสู่ท้องฟ้าสำหรับการเปลี่ยนแปลงห้าครั้งเท่ากับการขึ้นสวรรค์ ลินหยวนจดจำคำว่าการเปลี่ยนแปลงห้าครั้งเอาไว้อย่างหนักแน่นในใจ หลิงเซียมองไปยังหลินหยวนและพูดขึ้นทันทีว่าหากคุณมีความสามารถก็อย่าได้สูญเสียความสามารถในการต่อสู้ของคุณในขณะที่ยังเป็นปรมาจารย์นักสร้างสำหรับคำพูดของหลิงเซียวหลินหยวนมีความรู้สึกลึกซึ้งปรมาจารย์นักสร้างเป็นเพียงตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในการพัฒนาเหล่าเฟ นอกจากนี้ก็ยังถือว่าเป็นความแข็งแกร่งอีกรูปแบบหนึ่ง แต่มีหลายครั้งที่ความสามารถของนักสู้ระดับจิตวิญญาณฉีเป็นผู้ช่วยชีวิตที่แท้จริง หลังจากพูดถึงเรื่องนี้แล้ว หลิงเซียวและหลินหยวนก็ไม่ได้พูดอะไรต่ออีก ดวงอาทิตย์กำลังตกทางทิศตะวันตกและกลางคืนกำลังคล้อยต่ำลง อากาศบางเบาบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยอุณหภูมิที่หนาวเย็น หลังจากเดือนตุลาคมถือได้ว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ดวงจันทร์สว่างลอยอยู่ขอบฟ้า และเมื่อหลินหยวนมองไปยังดวงจันทร์ เขารู้สึกราวกับว่าเขาสัมผัสอะไรบางอย่างได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเอื้อมมือออกไป ดวงจันทร์สว่างก็รู้สึกราวกับว่ามันอยู่ห่างไกลออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หลินหยวนเฝ้าสังเกตยามค่ำคืนที่มีดวงจันทร์สว่างสุกสกาวกระทั่งรุ่งสาง เมื่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เปลี่ยนสถานที่ ระหว่างการเปลี่ยนแปลงนี้ หลินหยวนก็เกิดความเข้าใจขึ้นมาอย่างกระทันหัน และรูนจินตานุภาพแห่งจิตวิญญาณหยินหยางก็ปรากฏขึ้นในโลกแห่งจิตของเขา หลินหยวนหลับตาลง เพื่อสัมผัสถึงพลังแห่งจิตวิญญาณที่ได้มาจากการสลับสับเปลี่ยนระหว่างดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ หลิงเซียวเบิกตากว้าง แม้ว่าหลิงเซียวจะสูญเสียความรู้สึกทั้งเจ็ดไปหมดแล้ว แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะสบถออกมาในเวลานี้ ช่างเป็นอัจฉริยะอะไรอย่างนี้ ในขณะที่เขาขี่เพกาซัสหยกฟ้าของฉัน เด็กคนนี้สามารถเข้าใจอักษรรูนจินตานุภาพได้เพียงแค่มองดูพระอาทิตย์ขึ้นลง เมื่อไหร่กันที่อักษรรูนจินตานุภาพนั้นเข้าใจได้ง่ายดายขนาดนี้กัน ถ้าหลิงเซียวไม่มีอักษรรูนจินตานุภาพ และถ้าหลินหยวนไม่ได้อยู่ใกล้เธอมากขนาดนี้ เธอคงไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของการสร้างอักษรรูนจินตานุภาพของหลินหยวน อย่างไรก็ตาม หลิงเซียวก็ไม่รู้ว่าหลินหยวนนั้นไม่ได้มีแค่อักษรรูนจินตานุภาพเพียงแค่อย่างเดียว เขายังมีอักษรรูนจินตานุภาพทั้งสามตัวที่หมุนเวียนอยู่กับเขาตลอดเวลาในพลังงานทางจิตวิญญาณของเขา ถ้าหลิงเซียวรู้แล้วก็ เธอคงอยากจะเตะหลินหยวนออกจากหลังเพกาซัสหยกฟ้าของเธอทันที